เพิ่มขึ้นมาเกือบ 1% แบบนี้แน่นอนครับ
ค่ะ
SET Index นั้นบวกแรงทีเดียวครับเช้าวันนี้บวกขึ้นมา 11.47 จุด ล่าสุด 1,441 จุดนะครับนำโดยหุ้นในกลุ่มธนาคารที่พาเหรดยกแผงขึ้นมาในเช้าวันนี้ครับ
ค่ะส่วนบรรยากาศการลงทุนในตลาดต่างประเทศนะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีการเปิดเผยตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาค่ะปรากฏว่าก็ช่วยกลบความกังวลใจเกี่ยวกับตลาดแรงงานที่ค่อนข้างแข็งแรงนะคะเพราะว่าตัวเลขอัตราเงินเฟ้อนั้นออกมาค่อนข้างชะลอตัวค่ะทำให้มุมมองเชิงบวกเกี่ยวกับทิศทางการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนั้นกลับมาเยือนตลาดอีกครั้งแต่อย่างไรก็ตามสัปดาห์นี้ต้องรอดูนะคะมีตัวเลข PCE มีตัวเลขอัตราการเติบโตในฝากฝั่งของเศรษฐกิจสหรัฐให้จับตาดังนั้นทิศทางของราคาทองคำยังยืนอยู่ไม่ค่อยแข็งแกร่งสักเท่าไหร่ค่ะขึ้นไปเหนือระดับ 5,000 ดอลลาร์แล้วก็ไหลกลับมานะคะล่าสุดมายืนอยู่ที่ 4,993 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะในขณะที่อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทบ้านเรานั้นเปิดตลาดเช้านี้ที่ระดับ 31 บาทโดยประมาณสถานการณ์นะคะที่ต้องจับตาในสัปดาห์นี้ก็คือวันพรุ่งนี้ 17 กุมภาพันธ์อิหร่านนั้นจะมีการส่งตัวแทนก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศไปหารือกับสหรัฐอเมริกาในรอบที่ 2 ที่เจนีวานะคะดูว่าแนวโน้มนั้นจะเป็นอย่างไรในขณะที่ทางด้านของฝั่งสหรัฐอเมริกาดูเหมือนจะไม่ค่อยยอมสักเท่าไหร่ค่ะสนับสนุนนะคะให้ทางด้านของซาอุดิอาระเบียมีการถล่มโรงงานนิวเคลียร์อิหร่านอีกครั้งดังนั้นประเด็นนี้ยังคงต้องจับตานะคะส่วนสถานการณ์การลงทุนในตลาดหุ้นไทยค่อนข้างสดใสเลยทีเดียวค่ะวางแผนการลงทุนต่ออย่างไรติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะพูดคุยกับคุณเผดิมภพสงเคราะห์กรรมการผู้จัดการและผู้บริหารสูงสุดสายงานธุรกิจหลักทรัพย์รายบุคคลบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะพี่ต้นค่ะ
สวัสดีครับพี่ต้นครับ
สวัสดีครับ
ซิงเกียร์สินหกชัยนะครับ
เดียวกันครับสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ
ขอบคุณครับพี่ต้นครับเช้าวันนี้
ขอบพระคุณค่ะ
1,442 ครับแหมจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีครับหุ้นไทย
ค่ะ
ผมคิดว่ามูดตอนก่อนเปิดตลาดนะครับตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้ว ทุกคนก็อาจจะมองว่าวันนี้น่าจะ ปรับฐาน นะครับน่าจะปรับฐานเพราะว่า1เดือนครึ่งที่ผ่านมา ตลาดหุ้นไทยเนี่ยขึ้นไปแล้ว150จุด
ครับ
นะก็พยายามหาเรื่องขายก็คือเรื่องประเด็นทางการเมือง นะครับที่อาจจะมีวิตกกังวลว่าอาจจะมีการตั้ง คณะมนตรีล่าช้าทำนองนี้นะครับ ก็ทำให้เกิดเซลล์ไปตั้งแต่วันศุกร์ยอดการขาย
ครับ
ช่วงเช้าวันนี้ตอน 9:30 น.นะครับสภาพัฒน์มีการประกาศตัวเลข GDP ในไตรมาสที่ 4 ซึ่งปรากฏว่าเซอร์ไพรส์ทางบวก นะครับซึ่งถ้าเกิดเรามองตั้งแต่การวิเคราะห์ตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมที่แบงก์ชาติประกาศเนี่ย มันก็น่าจะเป็นอย่างนี้ นะครับแต่ตลาดไม่รู้เป็นยังไงทำไมถึงคิดว่าไตรมาส 4 อาจจะโตแค่ ประมาณสัก 1% บวกลบ นะครับปรากฏว่ามีการประกาศออกมาไตรมาส 4 เนี่ยจาก 1.2% ไตรมาส 3 เป็น 2.5% ไตรมาส 4 นะครับคาดการไว้สักประมาณ 1 บวกลบ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นตัวเลขที่มันออกมาเกินคาดนะครับทำให้กระแสหุ้นที่วันศุกร์ลงไป 11 จุด วันนี้ก็บวกมาประมาณสัก 11 จุดเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับรวมไปถึงข่าวดีเกี่ยวกับสหรัฐอเมริกาที่ ดอกเบี้ย นะครับของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยคนเริ่มตีความว่าอาจจะมีการปรับลด นะครับนั่นคือการประกาศทั้งยอดค้าปลีก นะครับแล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีการประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI ก็ปรับตัวลดลง นะครับมันทำให้บอนด์ยิว10 ปีของอเมริกาเนี่ยที่เคยอยู่เกิน 4.2% 4.1% ตอนนี้ก็มาแตะเฉียด 4.0% นะครับก็ทำให้หุ้นที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ย ก็จะมีทิศทางที่สดใส นะครับแล้วสุดท้ายผมคิดว่าเริ่มจะเห็น ภาพของการประกาศผลประกอบการของ บริษัทจดทะเบียนในบ้านเราเนี่ย ผมเริ่มเห็นนักวิเคราะห์ นะครับมีการปรับประมาณการ2เรื่อง เรื่องที่1ก็คือปรับ payout ratio ของหุ้นขนาดใหญ่ นะครับ2ก็คือเริ่มมีการปรับประมาณการผลกำไร แล้วก็ราคา targetของหุ้นตัวนั้นๆนะครับซึ่งตอนนี้ทุกคนก็เก็งกำไรกันไปที่กราฟนั่นแหละ นะครับทำให้การผสมผสานกับข่าวบวกเรื่องของบอนด์ยิลด์ที่ปรับลง นะครับเรื่องของการคาดหมายการจ่ายเงินปันผล นะครับของหลายๆตัวนะครับผลประกอบการที่ออกมาซึ่งทางหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยก็มีการปรับเป้าหมายตัวเลขของกัฟขึ้นนะครับจากเดิม59 บาท ก็เป็น70 บาทนะครับอีกตัวหนึ่งคือ KTC ที่มี โอกาสนะครับในการประกาศจ่ายเงินปันผลที่เพิ่มขึ้น นะครับก็ทำให้คนโยงไปที่ KTB ดังนั้น story ในเรื่องของการปรับประมาณการผลประกอบการปรับประมาณการเรื่องเงินปันผลปรับประมาณการเรื่องของราคา target เนี่ย ผมคิดว่ามันจะเริ่มเห็น ต่อจากนี้ไป นะมันเอาภาพของทั้งหมดก็คือว่ามันส่งผลทำให้ index นั้นมีการ rebound นะครับในช่วงเช้าจาก 3-4 ประเด็นที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ครับ
ค่ะ
ครับ
จะเห็นได้ว่าหุ้นที่พี่ต้นกล่าวถึงเนี่ยนะคะ ปรับตัวแรลลี่ขึ้นมาค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น GULF นะคะ KTB KTC นะคะ ทีนี้เรามองต่อภาพดีๆ แบบนี้เนี่ยทำให้แนวโน้มของตลาดหุ้นไทย มีโอกาสที่จะทะยานขึ้นไปมากกว่านี้ หลายคนบอกว่าอยากจะเห็นตัวเลข 1,500 จุดแล้ว พี่ต้นมองว่ายังไงบ้างคะ
ก็ผม วันนี้อาจจะขึ้นเร็วไปจริงๆแล้ว
ค่ะ
ลงนะอยากให้ลงมาแตะตรงเส้นค่าเฉลี่ย5วัน นะครับประมาณแถว 1,415 จุดนะโอเคไม่เป็นไรแต่ก็มีทิศทางที่ปรับตัวขึ้นไป นะซึ่งผมมองว่าตอนนี้มันสองเด้งประกอบกัน นะครับเดิมคือกังวลเรื่องเดลต้า นะครับ
ค่ะ
จะเป็นตัวฉุดนะครับจากกระแสของกลุ่มเทคในสหรัฐอเมริกาที่มีการปรับลดลง นะครับแต่ว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเดลต้ามีการประกาศผลประกอบการออกมาโทนบวก
ครับ
นะครับก็หุ้นที่เกี่ยวข้องกับเซมิคอนดักเตอร์นะครับไม่ได้ปรับลงจะสังเกตว่าหุ้นไต้หวัน นะครับวันนี้ก็ปรับตัวสูงขึ้นด้วยงั้นภาพของตัวที่คุณแพนถามนะครับว่าจะเห็น 1,500 เนี่ยผมเชื่อมีโอกาส นะครับในช่วงของ ก่อนจะมีการจัดรัฐบาลนั่นแหละนะครับผมคิดว่า ถ้าเป็นมุมของผมในเกณฑ์มุมของการเก็งกำไรนะครับถ้ามีการจัดตั้งรัฐบาลได้เมื่อไหร่ นะครับเป็นการ take profit ระยะสั้น
อืม
นั้นแสดงก็จะมีน้ำหนักของการปรับตัวขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับซึ่งต่อไว้ที่ 1,470 นะครับก็อาจจะแตะ 1,500 ก็เป็นไปได้ครับ
ครับผมหุ้นที่จะเน้นเทรดช่วงนี้ไปจนก่อนจะถึง 1,470 หรือ 1,500 เป็นตัวไหนบ้างดีครับ
ครับผมก็แน่นอนก็คือกับ
ครับ
ผมคิดว่าน่าสนใจ KTC นะครับที่ระบุไปหรือวันนี้ที่เคียงขึ้นน้อยอยู่คือ AOT นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวใส่เสื้อแดงมากันเต็มเลยนักเที่ยวจีนนะครับคือเดิมเนี่ยมาประมาณวันหนึ่งสักประมาณ 20,000 คนนะครับแต่ล่าสุดประมาณ 30,000 คน นั้นแสดงว่าหนึ่งสัปดาห์เนี่ยนะเห็นหลักแสนตอนนี้100,000นะครับ1ต่อ1สัปดาห์งั้นภาพของกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยเราคิดว่าจะดูน่าสนใจกับและอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการเพิ่มตัว
ครับ
PSC นะครับนั่นคือ AOT นะครับที่อาจจะเร่งเร็วขึ้นนะเดิมคือคาดว่าปลายปีนี้นะครับก็อาจจะเป็นเดือนกรกฎาคมนะมันภาพของ AOT เนี่ยเราปรับประมาณการด้วยนะครับคือ50บาท50เป็น65บาทนั้นผมคิดว่า3ตัวหลักนะครับจะเป็นตัวขับเคลื่อนอินเด็กซ์ไทยในช่วงของสัปดาห์นี้ครับ
ครับ มันจะมีความรู้สึกของหลายคนพี่ต้นที่บอกว่าพอหุ้นขึ้นมาเนี่ยบางทีขายไปแล้วแล้วก็แม้จะให้มาทำใจซื้อแพงขึ้นก็เสียวว่าแต่ก่อนเคยติดกันมากว่าจะหลุดกันมาได้แนะนำกลุ่มนี้ยังไงดีครับเชื่อว่าเป็นกลุ่มส่วนใหญ่ตอนนี้เลยทีเดียวที่แบบกำไรมาแล้วขายไปแล้วแล้วก็ไม่กล้าซื้อกลับเนี่ยครับพี่ต้น
คือตอนนี้นะครับผมคิดว่ามันไม่เหมือนอดีตที่ผ่านมา
ครับ
นะครับเพราะว่าเรามองก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจของไทยที่น่าต่ำสุดไปแล้วนะครับเพราะสังเกตก็คือว่า GDP ของไทยรายไตรมาสเนี่ย การ forecast เริ่มผิดแล้วผิด
ค่ะ
นะครับก็คือว่าอย่างเช่นไตรมาส 4 2.5% ไตรมาส 1 ไตรมาส 2เนี่ยเขา forecast ประมาณ 1% บวกลบอยู่แล้ว นะครับนั้นก็มีโอกาสที่อาจจะมีการปรับประมาณการตัวเลข GDP นี้แหละ นะมันแสดงว่าภาพของ ไทยเองที่มันแย่สุดไปแล้ว นะครับแล้วก็หุ้นไทยเป็นหุ้นที่ถูกเม็ดเงินต่างชาติถามว่าทำไมถึงเข้ามาเยอะนะครับก็คือเรื่องของการทำเกิด country rotation นะครับมาเป็น emerging market นั้นหุ้นไทยก็เป็นเป้าหมายสำคัญอันหนึ่งนั้นผมก็เลยมองดูว่าเราจะเริ่มเห็นนักวิเคราะห์ปรับประมาณการ ราคา target index target เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั้นสิ่งที่คุณแชร์ถามผมคิดว่าณรอบนี้ไม่เหมือนรอบก่อน นะครับรอบก่อนหน้านี้คือโอเคพอขึ้นไป rebound แล้วรีบทำไม่รีบขายแล้วเดี๋ยวไปซื้อกลับเนี่ยได้ยาก นะครับแต่รอบนี้ผมคิดว่าใช่ยังใช่ นะครับรอบก่อนไม่ใช่นะครับพอกลับมาซื้อใหม่ปรากฏว่าลงไปทำ new low ใหม่ รอบนี้ผมคิดว่าจุดต่ำสุดของ SET Index ของไทยและสูงสุดของไทยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะปรับตัวขึ้นได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นอยากให้นักลงทุนรายย่อย นะครับเริ่ม ปรับโหมด นะครับปรับโหมดนะครับก็คิดว่าหุ้นไทยน่าจะเป็นขาขึ้นมากกว่าเพราะตอนนี้นักทุนรายใหญ่ นะครับรายใหญ่หมายความว่าทั้งสถาบันในประเทศต่างประเทศเนี่ยรวมไปถึงนักทุนรายใหญ่ของไทยที่เป็นรายย่อยเนี่ยผมคิดว่าเขาเริ่มเห็นโทนแบบนั้นครับผม
ค่ะ ได้เลยค่ะ เป็นมุมมองเชิงบวกที่มีมากยิ่งขึ้นต่อตลาดหุ้นไทยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะพี่ต้นค่ะ
ขอบพระคุณครับพี่ต้นครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยังคงมองไปต่อนะครับ 1,470 ถึง 1,500 จุด จุด take profit จริงๆ พี่ต้นบอกว่าอาจจะเป็นจุดที่ประกาศจัดตั้งรัฐบาลนะครับ มีลุ้นว่าจะอาจจะเกิด sell on fact ระหว่างนี้ trading ไปก่อนนะครับทำใจปรับราคากันนิดนึง เพราะว่าหลายตัวเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
แนะนำเป็นกราฟ KTC แล้วก็ AOT ครับ
ไปดูหุ้นแนะนำที่รวบรวมมาฝากกันจากทางรายการกันบ้างค่ะกสิกรไทยมองไปที่ MTC และก็ Centel ค่ะ
ฟิลิปชอบ CPF แล้วก็กันกุลครับ
ส่วนทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์พายมองไปที่มินและก็ CPO ค่ะ
อีกหนึ่งเจ้านะครับที่ปรับประมาณการเศรษฐกิจไทยลงนั่นก็คือ IMF นั่นเองนะครับล่าสุดหั่นลงมาเหลือแค่ 1.6% ช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดครับ
การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมาก
โดย Bangkok Bank Travel Card
กลับเข้ามานะครับสู่เบรกที่ 2 ของ Money Daily นะครับมาติดตามอีกหนึ่งเจ้าครับที่ล่าสุดมีการหั่นประมาณการเศรษฐกิจไทยในปีนี้ลงนั่นก็คือ IMF นั่นเองนะครับโดยล่าสุดครับทาง IMF มีการคาดการณ์เศรษฐกิจไทยในปี 2569 นะครับว่าจะชะลอตัวโดย GDP ครับมีแนวโน้มขยายตัวต่ำเพียงแค่ 1.6% ครับ โดยมีการปรับลดลงนะครับจากประมาณการเดิมที่ 2.1% ซึ่งมีการคาดการณ์เอาไว้ในปีก่อนหน้าครับท่ามกลางแรงกดดันจากปัจจัยภายนอกและอุปสงค์ในประเทศที่ยังอ่อนแอขณะที่เงินเฟ้อเฉลี่ยคาดการณ์ที่ระดับ 0.4% ก่อนทยอยปรับสูงขึ้นในระยะถัดไปโดย IMF แนะไทยให้ใช้นโยบายผสมผสานเพื่อพยุงเศรษฐกิจทั้งการคลังแบบกลุ่มมุ่งเป้าหมายและการผ่อนคลายนโยบายการเงินเพิ่มเติมโดยชี้ว่ายังมีช่องว่างในการลดดอกเบี้ยนะครับเนื่องจากอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงยังอยู่ในระดับสูงอย่างไรก็ดีนโยบายการเงินและการคลังเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่พอหากไม่มีการปฏิรูปโครงสร้างเพื่อยกระดับศักยภาพการเติบโตระยะยาวครับโดยก่อนหน้านี้กนง.มีมติเอกฉันท์ลดดอกเบี้ยนโยบายลง 0.25% สู่ 1.25% ในเดือนธันวาคมนับเป็นการปรับลดลงครั้งที่ 5 ในรอบ 14 เดือนครับและก็เตรียมประชุมอีกครั้งในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้โดยแบงก์ชาติยืนยันเห็นพ้องกับการประเมินของ IMF และพร้อมดำเนินนโยบายเศรษฐกิจอย่างรอบคอบเพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยครับ
เป็นมุมมองที่มีมาฝากกันนะคะ ไปดูกันต่อค่ะ เรื่องราวของการทำธุรกิจของบริษัทจดทะเบียนกันบ้างนะคะ
ครับผม
ล่าสุดค่ะทางด้านของ TRIS ให้เรตติ้งหุ้นกู้ Gulf นะคะ ในวงเงิน 3.5 หมื่นล้านบาทที่ AA ลบค่ะ ทริสเรตติ้งจัดอันดับเครดิตหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีหลักประกันชุดใหม่ในวงเงินไม่เกิน 3.5 หมื่นล้านบาท และมีอายุไม่เกิน 10 ปี ของบมจ. Gulf Development หรือ Gulf ที่ระดับ AA ลบ โดยบริษัทจะนำเงินที่ได้จากการออกหุ้นกู้ชุดใหม่ไปขยายธุรกิจหรือชำระหนี้ พร้อมกันนี้ค่ะ ทริสเรตติ้งยังคงอันดับเครดิตองค์กรของบริษัทที่ระดับ AA ลบ และอันดับเครดิตหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีหลักประกันชุดปัจจุบันของบริษัทที่ระดับ AA ลบ พร้อมแนวโน้มอันดับเครดิต stable หรือคงที่ด้วยค่ะโดยอันดับเครดิตนี้สะท้อนถึงสถานะที่แข็งแกร่งของบริษัทในธุรกิจผลิตไฟฟ้าภายในประเทศ รวมถึงการลงทุนในโรงไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่และกระจายตัวได้ดี ตลอดจนกระแสเงินสดที่มั่นคงจากสัญญาซื้อขายไฟฟ้าระยะยาวนอกจากนี้การพิจารณาอันดับเครดิตยังครอบคลุมไปถึงเงินปันผลจำนวนมากที่บริษัทได้รับ จากการลงทุนในหลายกิจการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบมจ. Advanced Info Service หรือ Advanced อย่างไรก็ตามค่ะบริษัทนะคะ อันดับเครดิตที่ถูกจำกัด จะ อย่างไรก็ตามค่ะ โดยอันดับเครดิตนั้นจะถูกจำกัดจากแผนการใช้จ่ายเงินลงทุนขนาดใหญ่ ในระยะปานกลางของบริษัทค่ะ ซึ่ง TRIS Rating คาดว่าบริษัทจะยังคงสร้างผลการดำเนินงานที่น่าพอใจ โดยมีรายได้การดำเนินงานรวมอยู่ที่ 1.4 ถึง 1.6 แสนล้านบาทต่อปี และมี EBITDA ปกติอยู่ที่ 5.3 ถึง 6 หมื่นล้านบาทต่อปี ในช่วงระหว่างปี 2568 ถึงปี 2571 ค่ะ
คุณผู้ชมที่มองหาการลงทุนในหุ้นกู้ที่มีความปลอดภัยและความมั่นคงสูงเตรียมตัวเลยนะครับ Gulf Development 2A ลบไม่ได้หาง่ายนะในภาวะปัจจุบันใน
ค่ะ
2A ลบนี่หายากมากๆนะครับก็เตรียมตัวรอไปจองซื้อได้เลยนะครับมาต่อกันที่เรื่องราวดีๆของกลุ่ม
ค่ะ
SCBX กันบ้างครับล่าสุดวันพฤหัสบดีนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมอยู่แถวๆสำนักงานใหญ่ของ SCB เนี่ยเตรียมเลยครับเพราะว่าสามารถไปร่วมการบริจาคโลหิตได้ในโครงการกลุ่ม SCBX รวมใจให้โลหิตครับ โดยกลุ่ม SCBX โดยธนาคารไทยพาณิชย์ร่วมกับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดแห่งประเทศไทยขอเชิญร่วมบริจาคโลหิตเติมเต็มปริมาณโลหิตสำรองคงคลังภายใต้โครงการกลุ่ม SCBX รวมใจให้โลหิตในวันพฤหัสบดีที่ 19 กุมภาพันธ์นี้เวลา 9 โมงเช้าถึง 3 โมงเย็นนะครับณหอประชุมมหิศรธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่รัชโยธินเพื่อส่งต่อโลหิตที่มีคุณภาพให้มีเพียงพอต่อการรักษาพยาบาลผู้ป่วยทั่วประเทศยังมีผู้ป่วยจำนวนมากครับที่กำลังรอรับโลหิตเพื่อต่อเติมลมหายใจ Give Blood Now ให้เลือดให้ได้ให้เลยการบริจาคโลหิต1ครั้งนะครับสามารถนำไปช่วยชีวิตผู้ป่วยได้มากกว่า3ชีวิตผู้บริจาคโลหิต500ท่านแรกครับรับกระเป๋ากรุ๊ปเลือด A แทนคำขอบคุณจาก SCBX ครับโดยการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องทุก 3 เดือนจะช่วยให้ผู้บริจาคนะครับมีร่างกายที่แข็งแรงเม็ดเลือดแดงและไขกระดูกทำงานได้ดีการเตรียมตัวสำหรับผู้ที่จะบริจาคโลหิตนะครับได้แก่การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอไม่น้อยกว่า 5 ชั่วโมงหลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูงและก็ควรดื่มน้ำ 3-4 แก้วก่อนบริจาคโลหิต 30 นาทีเป็นต้นครับ
เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ร่วมแบ่งปันนะคะ 19 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้านะคะ กลับมาติดตามค่ะทิศทางของการปรับพอร์ตการลงทุนของกองทุนโลกค่ะ
การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform
สนับสนุนโดย Bangkok Bank Travel Card
ถ้าพูดถึงการลงทุนในปีนี้นะครับ เปิดประเดิมมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเราจะเห็นเรื่องของ asset allocation หรือว่าเรื่องของการจัดพอร์ตที่มีการ rotation หลาย ๆ ประเทศเนี่ย
ใช่ค่ะ
จากทุกค่ายทุกบลจทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่าปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่เราจะต้องมาจับตาแล้วครับว่าพอร์ตเดิมที่เคยกำไรอยู่เนี่ยเราจะมีการปรับเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวเบรกนี้มาคุยกันด้วย
ค่ะไปพูดคุยกันกับคุณประภาส ตันพิบูลศักดิ์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนจากบลจ.ทาลิสค่ะ สวัสดีค่ะคุณประภาสค่ะ
สวัสดีครับพี่ประภาสครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมถ้าพูดถึงการปรับฐานนะครับของหุ้นสหรัฐเองโดยเฉพาะหุ้นเทคเนี่ยปีนี้เราเห็นชัดตั้งแต่ต้นปีเลยแล้วก็เริ่มเห็นหลายๆค่ายเนี่ยมีการปรับมุมมองอยากให้เริ่มมีการ rotation ไปในประเทศอื่นกลุ่มอื่นบ้างมุมมองของทาลิสเราประเมินยังไงครับ
ก็ดูแล้วแนวโน้มก็น่าจะเริ่มเห็นทิศทางที่จะมีการเคลื่อนย้ายเงินจากทางด้านฝั่งตะวันตกมาทางด้านฝั่งตะวันออกมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศชั้นนำของในเอเชียนี้ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้หรือว่าญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ในช่วงนี้ก็ตามมาด้วยประเทศไทยครับ
ค่ะ เราจะเห็นว่า fund flow ที่ไหลเข้ามาก็หนุนนำทำให้บรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นไทยดูค่อนข้างจะดีด้วยนะคะ ดังนั้นกระแสเงินลงทุนตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนจาก growth มาเป็นหา value แล้วเหรอคะ ในมุมมองของคุณประภาสมองยังไงบ้างอะคะ
ครับผมคิดว่าในแง่ของ growth ก็ยังมีอยู่นะครับโดยเฉพาะยิ่งในหุ้นที่เป็นหุ้นกลุ่มชั้นนำไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยก็ตามนะครับแต่ว่าก็มีแนวโน้มที่เวลาความเชื่อมั่นของตลาดเนี่ยมีการเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยแน่นอนการที่จะเริ่มหาโอกาสในการเข้าไปลงทุนในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กที่ปรับฐานมาในช่วง
ค่ะ
3-4 ปีที่ผ่านมาแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำนะครับไม่ว่าจะถ้าจะวัดจากระดับราคาที่สูงสุดเนี่ยหลายๆหุ้นเราก็เห็นว่ามีการปรับฐานลงมาอยู่ในระดับไม่ต่ำกว่า 70-80% นะครับก็หุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยก็ยังขึ้นอยู่กับแนวโน้มตลาดในระยะกลางระยะยาวว่าจะฟื้นตัวได้ต่อเนื่องมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าหากว่าตลาดมีความเชื่อมั่นในระยะกลางในระยะยาวเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คาดว่าเงินเนี่ยก็น่าจะไหลเข้ามาในหุ้นที่เป็น value หรือหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยมากยิ่งขึ้นครับ
ครับผมปัจจัยที่ทำให้ตอนนี้ตลาด EM เนี่ยเริ่มกลับมาอยู่ในเรดาร์ของนักลงทุนทั่วโลกมากขึ้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างเป็นพิเศษไหมครับ
ผมคิดว่าถ้าเราดูตลาดในเอเชียเนี่ยเราจะเห็นภาพหนึ่งที่เริ่ม มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับนั่นก็คือว่าการเมืองในภูมิภาคนี้นะครับถ้าเราไปดูประเทศที่เป็นประเทศนำเลยในเอเชียเนี่ยนะครับก็คืออินเดียนะครับอินเดียเนี่ยพอโมดีเนี่ยเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับตั้งแต่สมัยที่1ในปี 2014 นะครับแล้วก็สมัยที่2สมัยที่ปัจจุบันนี้เป็นสมัยที่3ของเขาแล้วนะครับก็ตลาดหุ้นในช่วง 12-13 ปีเนี่ยมีติดลบเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นจากระดับ 20,000 มาเป็น 82,000 จุดเพิ่มขึ้นมา 400 กว่าเปอร์เซ็นต์ในช่วง 12 ปีนะครับตลาดที่2เนี่ยที่เราเห็นได้ชัดเจนมากๆก็คือตลาดเกาหลีนะครับเราอาจจะคุ้นเคยว่าเกาหลีมีความไม่มั่นคงทางด้านการเมืองนะครับแล้วก็มีความวุ่นวายในช่วงที่ผ่านมาแต่หลังจาก มีการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีมาเป็นคนล่าสุดเนี่ยนะครับตลาดเกาหลีเนี่ยช่วงปีเศษๆเท่านั้นนะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นจากระดับ 2,000 กว่าจุดมาเป็น 5,000 กว่าจุดนะครับก็100 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ค่ะ
ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาแล้วก็ตามมาด้วยญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นนี่ จากระดับประมาณสัก 40,000 จุดมาเป็น 50,000 กว่าจุดปัจจุบันแล้วนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในช่วงปีเศษๆนะครับแล้วก็ทำนิวไฮแล้วเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นนะผมคิดว่าในแง่ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็เริ่มที่จะทำรูปแบบคล้ายคลึงกับประเทศนี้นะกับประเทศเหล่านี้นะครับก็มีความเป็นไปได้ที่ตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะมีกำลังซื้อแล้วก็กำลังซื้อนี้เนี่ยอาจจะมาจากต่างชาติแล้วก็ไม่ได้มาจากนักลงทุนไทยหรือสถาบันในประเทศไทยนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการจับตาจากนี้ไปอาจจะต้องจับตานักลงทุนต่างชาติอย่างใกล้ชิดเพราะว่าเราเคยมีปรากฏการณ์ที่ นักลงทุนต่างชาติเนี่ยซื้อหุ้นในระดับเกินหมื่นล้านต่อวันเป็น ช่วงเวลาสัปดาห์ที่แล้วนะครับมี2วันที่ซื้อเกินหมื่นกว่าล้านซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้เราไม่เคยเห็นเลยนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราเคยมีปรากฏการณ์ที่หุ้นเนี่ย ถูกซื้อโดยต่างชาติต่อเนื่องเมื่อ5ปีที่แล้วนะครับตอนมีการ เลือกตั้งในสมัยยุคลุงตู่เนี่ยนะครับก็ตอนนั้นเนี่ยตลาดหุ้นครึ่งปีก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากการซื้อของนักทุนต่างชาตินะครับแล้วก็นักทุนต่างชาติก็ซื้อหุ้นไปแสนกว่าล้านนะครับแต่รอบนี้เนี่ยฝรั่ง2เดือนซื้อมาประมาณสัก 50,000 ล้านแล้วครับ
ครับ
ค่ะเทียบเคียงจากโอกาสที่เกิดขึ้นในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอินเดียเกาหลีหรือญี่ปุ่นนะคะแล้วปรับกลับเข้ามาในตลาดหุ้นไทยดังนั้นเนี่ยณปัจจุบันนี้มันก็ยังไม่อั้นแค่นี้สิคะเพราะถ้ามองในระดับ 30-40% อาจจะไปได้ไกลกว่า 1,500 จุดด้วยซ้ำไปค่ะคุณประภาสค่ะ
ก็มีความไปได้เป็นไปได้สูงครับเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยทำให้
ค่ะ
ในเรื่องของความเชื่อมั่นทางด้านการเมืองเนี่ยก็พลิกโฉมไปพอสมควรนะครับและถ้าหากว่าการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองเนี่ยส่งมาในรูปแบบที่ว่า พรรคภูมิใจไทยได้มีความมั่นคงมากขึ้นและพรรคฝ่ายค้านเนี่ยมีความอ่อนแอลงก็อาจจะส่งผลให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยนะครับมีความเชื่อมั่นในทิศทางของตลาดหุ้นไทยในระยะกลางยาวเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับเพราะว่าเขาอาจจะมองว่า รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นรัฐบาลสมัยเดียวอาจจะเป็นรัฐบาล2หรือ3สมัยได้ก็อาจจะส่งผลให้การดำเนินนโยบายทางด้านเศรษฐกิจต่างๆมีความต่อเนื่องครับ
ค่ะ
ครับผมได้เลยครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับพี่ประภาสครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับปีนี้อย่าลืมนะครับต้องจับตาเรื่องของ sector rotation ด้วยนะครับรวมถึง country location ด้วยนะครับต้องมีการปรับเปลี่ยนไม่อย่างนั้นเนี่ยพอร์ตเดิมที่กำไรเนี่ยอาจจะลดลงไปก็ได้
ค่ะก็เป็นมุมมองเชิงบวกต่อที่ทางตลาดหุ้นไทยที่นำมาฝากกันด้วยนะคะพรุ่งนี้ 10:05 น.กลับมาพบกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง